เอ่อมันมีแข่งกันเนี่ยเก้าร้อยสิบเอ็ดกิลในยิงยานปรากฏว่านะโดนประชุมตีนโดยไม่นัดหมายกิลหกสี่ห้าหกสี่หกหกสี่เจ็ดสามเซิร์ฟเวอร์ตบเรามาอยู่นะครับอันดับที่เก้าร้อยสิบ โอ้โหไอ้นี่คือคือเต็งหนึ่งนะก่อนเริ่มกิจกรรมยิงยานนี่คือเราต้องไปขึ้นอยู่ที่หนึ่งแล้วนะนี่ตกมารองสุดท้ายอ่ะ อันดับเก้าร้อยสิบเนี่ยกูจะรั่วนะนับถือในความพยายามของทุกท่านนะครับที่เลื่อนหากิลธนาทอสนะของพวกพี่จนเจอแล้วก็อัดกระสุนทุกอย่างจนอันดับตกมาขนาดนี้แน่จริงนะมันเป็นกิจที่ต้องควรตี top หนึ่งนะฮะไม่ใช่มาตี top เก้าร้อยสิบ
รายชื่อทุกคนที่สมัครสมาชิกช่องครับขอบคุณมากๆที่มีส่วนร่วมในการสนับสนุนการทำคลิปและการไลฟ์สดเด้อ
คิดจะเติมเกมวันพั้นแมนให้เติมที่เว็บไซต์ขั้นเทพจัดไปดีแบบบั้มบั้มคือลือคิดจะเติมเงินเติมขั้นเทพรู้เรื่องเอาล่ะพอกันทีกับกิจกรรมยานครบรอบห้าปีนะเรามาคุยเรื่องนี้ดีกว่าครับราชาทะเล UR ที่ return มาแล้ววันนี้เป็นวันแรกครับสิบห้ามิถุนายนนะครับราชาทะเล return มาพี่แนะนำนะอย่าไปเอานะครับเราควรจะเอาตัว UR ตัวใหม่ๆมากกว่านะครับเหตุผลเพราะอะไรเดี๋ยวคลิปนี้เราไปดูกันเลยนะน้องชายก่อนอื่นเลยขออวดหน่อยนะกิจกรรมคูณสองเรื่องของหนังสือเรื่องของเงินมาเนี่ยทำให้เรามีพวกหนังสือเยอะมากครับเป็นหลักพันเนี่ยโอ้โห ยับยับถ้ามีเวลานะจะนั่งกดทีละหนึ่งนะครับแล้วก็ทำให้พลังเรากระจุยกระจายพุ่งสลุยหมุยรุยดุยแน่นอนนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้น่าจะกดนะวันนี้เก็บไว้ก่อนเพราะว่าเงินเนี่ยเดี๋ยวเก็บเอาไว้ลงอย่างอื่นด้วยเงินตอนนี้มีสิบหนึ่งล้านเหรอ มันเท่าไหร่วะหนึ่งล้านสองแสนเออโดยประมาณนะฮะอันดับของเซิร์ฟเวอร์วันนี้เราอยู่ในอันดับที่สิบของเซิร์ฟเวอร์พลังลบอยู่ที่สิบเอ็ดล้าน ไม่ใช่สิบเอ็ดล้านหนึ่งล้านหนึ่งแสนสองหมื่นไอเราก็แบบตาลายตื่นเช้าไงอัดคลิปตอนเช้านะเบอร์ไปหน่อยนะครับก็ top สิบเต็มตัวเรียบร้อยแล้วที่หนึ่งเนี่ยตอนนี้กลับมาเป็นเสียเต้เรียบร้อยนะครับคารุมาอยู่ที่สองตอนนี้แข่งกันสนุกสู้กันสูสีคู่ขี้ถึงแม้ว่าเราจะตึงกันขนาดนี้แต่ในยานแม่งโดนตบยับยับไว้เอาคืนใน guild war เดี๋ยวในยานน่ะใครยิงกิลพวกพี่นะ guild war รูเหลืองน้องนะโดนดักชายพี่สุยหลุยสมุยด้วยแน่สำหรับเลเวลครับวันนี้เราหกสิบห้าหมาดๆเลยเพราะหกสิบห้ามาเนี่ยมันก็จะมีการ์ด buff ให้เราใส่มานะการ์ด buff ตอนนี้พี่ใส่มาที่ดักชายอยู่นะครับเอ่อเราได้มาเมื่อวานไงจากกิจกรรมการเปิดนะครับเป็นฮีโร่ เอช พี แล้วก็ตีได้ลดป้องกันกูจะหลุดทีนี้มันมี quest ของเกรวินใจเกเร quest เกรวินเนี่ยเขาบอกว่าถ้าเราอยากจะผ่านนะเหลืออีกหกตำแหน่งเท่านั้นนะคนที่จะได้ของทองนะครับถ้าเราอยากจะผ่านเนี่ยเราต้องทำ status ห้าแถวในการ buff นอกจากนั้นจะมี orb ความเร็วด้วยกูจะรู้ว่าทั้งสองอย่างไม่มาเลยเอา orb ป้องกันไปก่อนได้ไหม เนี่ยฮะแล้วก็เราตีไปอ่ะเสียทรัพยากรทั้งหมดอ่ะเราได้แค่สองแถวแม่งไม่เปิดแถวใหม่เลยพวกแม่งล่อนี่ซะเต็มเลยอ่ะอันนี้เดี๋ยวมีอีกนะกดอีกอันนึงแล้วกันนะบ้อม อ่ะแถวสามมาแล้วโบนัสต่อสู้โอเค ยังพอได้ใช้นะครับถ้าห้าแถวเมื่อไหร่มันจะเสร็จ quest แล้วก็ต้องได้ off ความเร็วด้วยนั่นหมายความว่าพี่ไม่น่าได้ความเร็วอ่ะเพราะมันเกลือขนาดนี้แล้วก็ทรัพยากรมันใช้เยอะครับอาจจะต้องใช้เวลา สองสาม วันถึงจะทำได้นะครับก็ภาวนาให้ไอ้หกคนเนี้ย เป็นเราแล้วคนอื่นไม่เสร็จไปก่อนหน้าเรานะครับแต่ถึงงั้นถ้าในหีบนี้เราไม่ทันนะข้างนอกนี้เราก็ได้อยู่ดีตอนผ่านด่านไปชั้นที่เจ็ดซึ่งชั้นที่เจ็ดนี้ก็ต้องแข็งโหดตึงอันตรายกับ quest รอเลเวลเจ็ดสิบนู่นเลยนะครับอ่ะทำค่อยๆทำ quest ไปวันนี้เนี่ยพี่กดกระป๋องม่วงไปสามครั้งนะแล้วก็ลงดันไอ้นี่หมดเลยอ่ะการ์ด buff อ่ะเพื่อให้ได้การ์ด buff เท่ๆมาปรากฏว่าได้แต่การ์ด buff ป้องกันนะฮะนอกจากเนี่ยช็อกโกแลตช็อกโกแลตว่ะช็อกโกแลตช็อกโกแลตเนี่ยกดไปเอ่อหนึ่งร้อยห้าสิบสองครั้งวันนี้น่าจะจบกดแค่นี้จริงๆแล้วก็ตั๋วดำครับพี่กดไปแล้วหก ตั้งเป้าไว้ว่าเราจะกดทีวันละหก ครบหนึ่งอาทิตย์เราจะได้พอดีนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยอย่าลืมมากดกันด้วยเพราะว่ามันไม่ได้อยู่นานนะมันไปประมาณวันที่ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสองเดี๋ยวจะไม่ทันตั๋วดำเดี๋ยวจะกลายเป็นไก่แจ้ในอนาคตสำหรับหมุนกงล้อวันนี้เอาของทองนะครับเศษของทองพี่มีสิบห้าแล้วพรุ่งนี้เนี่ยอาจจะมีตะขาบมาเนาะวันจันทร์เนี่ยเราก็ไม่สิบห้าในสิบเจ็ดพอตะขาบมาเราอาจจะซื้อเศษเพิ่มเติมเปิดได้พรุ่งนี้อีกทีหนึ่งนะครับทำให้เราได้ของทองถี่ขึ้นเดี๋ยวตอนเลเวลเจ็ดสิบ แปดสิบของทองก็มาในดันของกระป๋องม่วงแล้วเราคงไม่หมุนกงล้อเอาของทองแล้วละครับแต่รอเลเวลสูงๆกว่านี้ก่อนตอนนั้นเนี่ยเราน่าจะเอาเพชรรัวๆเพราะตอนนี้เพชรสำคัญนะฮะเข้ากลางเดือนแล้วเพชรเหลือเท่านี้กูจะรั่วนะครับแต่ก็ต้องหาเงินมาโปะมันมีแพ็คอันนี้แพ็คเติบโตที่เรากดตอนเลเวลไหนก็ได้ เนี่ยฮะกดแล้วมันจะได้เพชรด้านล่างนี้แหละพี่จะค่อยกดตอนที่เลเวลเยอะๆเพื่อเวลาเราขาดแคลนเพชรเราจะได้เอามาใช้สามร้อยสี่สิบเก้าบาทถ้าเติมขั้นเทพก็สองร้อยแปดสิบกว่าๆเท่านั้นถูกจัดขั้นเทพในส่วนของกิจกรรมยินยานนะฮะก็อย่างที่บอกไปว่าพี่ไม่เอาแล้วในปาร์ตี้อ่ะพี่ไม่เอาเพชรมากดปาร์ตี้แล้วเพราะตอนนี้ของมันใกล้จะครบแล้วนะครับเนี่ยปาร์ตี้ครบยี่สิบเลยปล่อยไว้แบบนี้เราแค่จะมาจอยปาร์ตี้พิเศษที่อาจจะมีคนมากดในแต่ละวันด้วยนะมันจะได้ตั๋วทองหรือว่าตั๋วเงินบางส่วนนะครับตั๋วตอนนี้มีเก้าสิบใบที่กำลังไล่ซื้ออยู่ก็คืออันนี้ครับตราเนี่ยควรจะซื้อให้เยอะๆนะเอออาจจะกดสักหน่อยหนึ่งเพราะว่าถ้าไม่กดดูแล้วไม่ทันน่ะมันใช้ตั้งกี่ตาวะเนี่ย หกร้อยคูณสิบ เป็นเท่าไหร่โอ้โหหกพันหก หมื่นสองอ่ะหมื่นสองตั๋วอาจจะต้องกดเพิ่มอีกหน่อยนะครับในการเอาเอาตรานี้ถือว่าคุ้มนะเพราะว่ามันใช้เยอะในการเปลี่ยนเป็นเป็นม่วงนะครับแล้ววัสดุแรเนี่ยตอนนี้พี่เอาอันนี้แล้วนะพี่ไล่ซื้อเป็นเป็นกล่องสุ่มกลยุทธ์ม่วงเพราะเดี๋ยวเลเวลเจ็ดสิบห้ามันจะปลดล็อกมาเราจะได้มีกลยุทธ์ม่วงเท่ๆเอาไว้ใช้นะครับทีนี้ไอ้ตัวม่วงอ่ะไม่ใช่ตัวม่วงไอ้ดาวม่วงอ่ะมันมีความสำคัญอยู่นะเพราะมันมี quest ทำให้ เอ่อต้องใช้ดาวม่วงเดือนนี้ครับนี่ฮะทรัพยากร quest ครับก็คือเราต้องใช้ตัวละครที่มีดาวม่วงรวมกันหกตัวอย่างเงี้ยนะครับเพื่อสำเร็จด่านซึ่งตอนนี้พี่ทำไปแล้ว พอทำไปแล้ววันหนึ่งพอมันเสร็จภารกิจแปดชั่วโมงปั๊บเราสามารถใช้ทีมเดิมที่เรามีอยู่ลงดันอีกครั้งได้ซึ่งตอนนี้เราพี่ก็ใช้ลงลงอยู่เนี่ยสามตัวนี้ที่มีดาวม่วงนะลงสองรอบแล้วลงสองรอบแล้วมันจะได้อะไรมันจะได้อันนี้ นี่มันจะได้สำเร็จ quest quest ดาวม่วงอยู่ไหนวะอ่ะนี่ข้างล่างนี้ได้ของทองซึ่งของทองเนี้ยเป็นแฟลตมือปืนแล้วก็มายากลนะครับก็เฉลี่ยแล้วจะได้วันละสามนอกจากว่าเราจะทำดาวม่วงเยอะหลายตัวเนี่ยเราสามารถทำให้ได้ถึงขั้นท่านนี้เลยแต่มันก็ยากอยู่ดีนะครับอ่ะก็ลองไปไว้ลงวันละสองรอบรอบละแปดชั่วโมงอ่ะมันเข้ามาลงด้วยนะมันจะได้ของทองวันละสามนะครับก็กี่วันล่ะถ้าเป็นชิ้นแฟลตแบบเนี้ยเอ่อเจ็ดวันเจ็ดวันประกอบได้ของทองอันหนึ่งสำหรับจุดนี้นะครับอย่าลืมนะเข้ามาเล่นกันด้วยแล้วก็ปาร์ตี้ในบ้านแต่ละวันเนี่ยพี่จะเลือกลงเฉพาะปาร์ตี้สีม่วงเท่านั้น นะพอเจอคุณปอนครับจัดปาร์ตี้สีม่วงพี่ก็จัดแบบเบิ่มๆคือลือแล้วก็พอเท่านี้แล้วก็ไม่ได้ลงอีกเลยนะฮะไอ้สีสีฟ้ากับสีชมพูนี่ไม่เอาเลยค่อยๆวนเข้ามาดูในในแต่ละวันเอ๊ะอะไร ใครเขียนคำอวยพรหัวหน้าเนื้อหนุ่มฐานะมั่นคงไร้เดียงสาแต่ไม่บริสุทธิ์อีกต่อไปแล้วเอาล่ะทีนี้เรามาคุยเรื่องของราชาทะเลอีกาสนะร่าง UR นะครับต้องบอกว่าพี่เป็นคนหนึ่งที่เคยสัมผัสราชาทะเลมาแล้วสักเซิร์ฟเวอร์หนึ่งถ้าใครหลายคนคงจำได้คอมเมนต์เซิร์ฟเวอร์นั้นมาหน่อยนะครับมันทั้งแข็งมันช่างเท่มันช่างเย้ามันช่างยวนครับแต่สุดท้ายมันกระสอบจัดราชาทะเลมันจะโจมตีแรงมากๆถ้าฝ่ายตรงข้ามมีหกตัวแต่ถ้ามีหนึ่งตัวตีไก่แจ้น่อง คอเด็กแม่งตบยับโอ้โหแรกๆอ่ะหลังๆมานี่กระสอบจัด แรกๆเจอเจอกับพระเด็กนะราชาทะเลเดินมาเลยว่าไงน้องหืมเอาเหรอ นะสุยหลุยสมุยลุยแน่นะฮะตอนหลังครับผ่านไปเดือนนึงจากพระเด็กเดินมาทักราชาทะเลเอาว่าไงพี่ไม่ได้เจอกันนานเลย เอย่างเงี้ย เจียมเจียมน้องพี่ก็เลยมาดูในเซิร์ฟเวอร์ว่าใครเอาราชาทะเล UR บ้างนะครับผลประกอบการว่าเราไปเจอคนคนหนึ่งนะครับตัวละครที่เก่งที่สุดไล่ไปดูเลยนี่ไปเจอเป็นอาจารย์น็อตครับนอนหลับใต้ทะเลสงสัยเป็นตัวโปรดของเขาแล้วก็จัดทีมที่แบบว่าเน้นราชาทะเลให้แบบแข็งโหดตึงอันตรายนะหมัดนุ่มนิ่มเหรอเดี๋ยวเราจะลอง test ดูครับว่าเอ่อเป็นการตัดสินใจนะครับผมอนุญาตอาจารย์น็อตนะว่าควรจะสุ่มราชาทะเล UR หรือเปล่าทีมที่เราใช้ ขอใช้เป็นทีมนี้ ในการไปดวลกับราชาทะเล UR ขอใช้แค่ Super Android Dark Chai SSR บวกของพี่นี่แหละซึ่งของที่ใส่ครับ เป็นประมาณแบบนี้ครับเนี่ยของ เอช พี ความเร็วของ เอช พี นะครับออฟล่าง เอช พี ไม่มีเลยว่ะเลือดพี่อยู่ ห้าแสน น้องนะไปยืนชนกันเลยอาวุธสามดาวด้วยนะครับของอาจารย์น็อต ไปดูราชาทะเลเขาหน่อย ราชาทะเลอาจารย์น็อตของเป็นไงบ้าง ของทองเต็มตัวโจมตีความเร็วโจมตีนะโจมตีป้องกันโจมตีฮะต่อยที่ทะลุทะลวงตายแล้วตายอยู่ตายต่อเดี๋ยวเรามาดูกันว่าการต่อสู้จะเป็นอย่างไร มาแล้วขอเอาซูเปอร์ดอยดาร์กชาย SSR บวกเจอกับราชาทะเล UR ของนอนหลับใต้ทะเลแล้วเราเปิดก่อนครับขอสุยหลุยสมุยดุยสามตัวหน้าโดนไปหกล้าน damage ครับแล้วก็เพิ่มเลือดเข้ามาโอ้โหถึงขนาดตายแล้วก็เนี่ยสะสมพลังจู่โจมราชาหกเป้าหมายมันจะแรงมากแต่เรากายาเหล็ก ดาร์กชายกายาเหล็กจัดจัดครับขอยืนตัวเดียวโดดๆเราไม่เรียกดีกว่าจอร์ดแล้วก็เขามีซอมบี้ครับคอยรับ damage เราต้องรอสี่ turn นะในการจัดการซอมบี้อ่ะทั้งงานไม่ไม่ตายเลยโดน stun ไหมโอ้โหต้านทานได้ข่าวนี้แหละอึดแข็งโหดตึงอันตรายขอ super android สุยหลุยสมุยด้วยใส่ไปนี่มันเขี้ยวว่ะนอนไปเพิ่มเลือดมาแล้วราชาทะเลต่อยเบาแล้วนะ ดูนี่ต่อยเท่าไหร่ต่อยมาเบิ่มเจ็ดแสน เลือดยังไงเลือดม่วงยังเหลืออีกหลอดหนึ่งเห็นหรือยังน้องบอกแล้วเนี่ยมันคือปัญหาครับนะราชาทะเลมันปิดเกมไม่ได้มันสามารถเปิดค่าหกตัวได้แต่ว่าพอเหลือตัวเดียวอ่ะมันไม่ไหวนะครับนี่ดาร์กชาย SSR บวกนะขอสุยหลุยสมุยดุยกันหน่อยละกัน super momentum บ้อง หายที่น้องมาแล้วเลือดกี่หลอดวะเนี่ยสะสมพลังจู่โจมมาเลยน้องชายบ้องเลือดเหลืออีกสองหลอดแล้วก็หมัดโกเคสึต่อยมาฉันกายาเหล็ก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 นะมีซอมบี้แมนคอยเกิดเนี่ยมันจะยื้อมากๆเลยนะแต่ยื้อแบบนี้ก็ดีจะได้แสดงให้เห็นว่าดาร์กชาย SSR บวกคือ SSR บวกที่แข็งแกร่งที่สุดในโลกแม้จะโดน stun โดน stun แบบนี้จะตายเปล่าวะสะสมพลังแล้วก็ต่อยเข้าที่หน้าบ้อมไม่เป็นไรอ่ะ โดนหมัดโกงแค่เสื้อไปกายาเหล็กกายาเหล็กน้องกายาเหล็กกายาเหล็กตัว UR มันจะไปสู้ตัว SSR บวกได้อย่างไรหรือขอสุยหลุยสมุยด้วยซอมบี้แมนยืนนานเกินไป ยังอยู่อีกซอมบี้แมนแล้วก็สะสมพลังเข้าที่หน้าเราอีกครับโดนไปบ้องล้านกว่าโอ้โห critical โคตรแรงนะเราจะสู้เขายังไงเนี่ยน้องจะตายหรือเปล่าอย่าลืมนี่มัน super android ดาร์กชาย SSR บวกแข็งโหดตึงอันตรายนะยังทนยืนอยู่ได้แล้วก็โดนตีธรรมดาเข้าสู่ turn ที่หก turn ที่หกขอสุยหลุยสามุยด้วยแกตายได้แล้วเกิดบ่อยเหลือเกินซอมบี้แมนนะเพิ่มเลือดมาหนึ่งหลอดจะตายไหมโดนเข้าที่หน้าครับไม่ย่อท้อแล้วก็โดนหมัดโกงแค่เสื้อไปอีกบาบบาบบาบยังมีเลือดเลือดแถวล่างคอยช่วยช่วยชีวิตแล้วก็มาละ turn ที่เจ็ดครับขอสุยหลุยสมุยด้วย ราชาทะเลอยู่อาหน่อยดิ เห็นหรือยังครับ สุ่มดีไหมพี่ ราชาทะเล UR รีเทิร์น มาแล้ว น้องดูแล้วก็รู้เรื่องได้แล้ว ขอบคุณอาจารย์น็อตนะครับ ที่ให้ทดสอบ damage นะครับ เดี๋ยวอาจารย์น็อตเนี่ยจัดแน่นอนตัว UR ตัวต่อไป ถ้าเป็นราชาใต้ดินหรือว่าด้วงมาเนี่ยพี่โดนอาจารย์น็อตตบยับแน่นอนนะ เปิดศึกไว้แบบนี้เฉย และถ้าเกิดยังไม่เห็นภาพว่า เฮ้ยพี่ ของพี่มันโหดหรือเปล่านะ อ่า น้องเทียบกับ เอ่อ ตัวอื่นที่เป็นตัว UR ก็ได้ครับ อ่าอีกแล้วตำนานถอดของอะ โอ้ตัวไอ้บ้านี่มันบ้าจริงๆนะ ถอดของให้หมด แล้วก็ใส่ไป อืม ประมาณนี้ โอเค ถอดของหมดนะครับ ตอนนี้อัศวินขับเคลื่อนแก้ผ้า ขอเจอกับราชาทะเลแล้วกัน นี่ฮะ อ่ะ ลองดู แล้วพี่ไปเข้าห้องน้ำแป๊บนึงนะ อ้าว จบแล้วเหรอ การต่อสู้เป็นอย่างไรจบแล้วเหรอ อืมอืม <coughs> เทิร์นที่สามตามคาด ที่ยังไม่เห็นภาพการต่อสู้นะครับ แต่อัศวินขับเคลื่อน ย้ำอีกครั้งว่ามันแก้ผ้าอยู่ มันไม่ใส่อะไรแม้แต่ชิ้นเดียว เนี่ยฮะ อืม เนี่ย อืม ความโกง รู้ยัง <laughs> ว่าเอา UR ตัวไหน ด้วงไม่ต่างครับ เดี๋ยวรออีกสองเดือนเอาด้วง UR เลยน้อง แล้วเมื่อวานก็มีกิจกรรมศึกดวลฮีโร่ X ปีศาจเข้ามานะ เดี๋ยวไปดูกันว่าเป็นยังไงครับ แชมป์ในฝั่งของฮีโร่คือคารุมะนะ ตบที่ตกรอบในรอบแปดทีม ถือว่ามาไกลพอสมควร ใครอยากดูบรรยากาศการแข่งขันนะครับ ประลองยุทธเมื่อวานนี้ก็ดูได้ในไลฟ์สดพี่เมื่อคืนนี้ไปดูย้อนหลังกันได้ ในส่วนของฮีโร่อ่ะไม่ปีศาจดิก็เป็นโปเต้ เอ็กซ์ ดี หรือว่าเสียเต้นะครับ ขึ้นที่หนึ่งไปแบบแข็งโหดตึงอันตรายคือแบบชิวๆอ่ะ และพี่ก็เชียร์แกมาตลอดทางนะ ถึงแม้ว่าแกจะมีขู่ว่าเดี๋ยวจะโยนเกมบ้าง แต่สุดท้ายก็เชียร์สำเร็จนะครับ ได้แท่งไฟมารวมทั้งหมดเนี่ย หกพัน ไอ้ สามพัน แต่พี่เอาไปซื้อของไปแล้ว ของที่พี่ซื้อก็คืออันนี้ ตาระดับ S แบบบอบบางเพื่อจะไปให้อัศวินขับเคลื่อน UR ก็น่าจะอีกประมาณอาทิตย์หน้า ประสานได้แล้วทำให้อัศวินขับเคลื่อนเนี่ยเราอาจจะมี ตาเฉพาะสามดาวมันจะได้ยืนนานแล้วก็ตีแรงมากยิ่งขึ้นครับเข้าสู่ช่วงสนทนาท้ายคลิปครับก็จะหยิบยกคอมเมนต์จากคลิปก่อนหน้าเข้ามาพูดคุยกันนะวันนี้เป็นของวันที่สิบห้าหรือเมื่อวานนี้นะครับคนดู หกพันเจ็ดร้อย เยอะมากๆอาจจะเป็นเพราะว่ามันเป็นคลิปที่เราแจก โค้ดตั๋วม่วงเยอะหรือเปล่านะคนเลยดูเยอะนะครับขอบคุณมากเลยที่มีโค้ดดีๆแบบนี้มาแจกกันก็เอามาจากน้องในช่องนั่นแหละมามาคุยกัน ลูกพี่บวชนี่อีกกี่เดือนเหรอครับไม่ไม่บวชแล้วลูกพี่บวชเรียบร้อยแล้วตอนนี้อยู่ยาวๆเลือกเพิ่ม rate ตั๋วม่วงหินด้วงหรือว่าราชาทะเลอันไหนดีครับนะฮะถ้าเอานำเนี้ยราชาทะเลแต่เพิ่ม rate ไปก็เท่านั้นนะเหมือนพี่เนี่ยแม่งกระบองเหล็กมา กาโร่ดาร์กชายเอาอะไรอีดีครับดาร์กชายเก่งสุด ดูจากคลิปนี้ได้เลย โหดจัดถ้าเติมพาสวันนี้จะทันซื้อเร็วไหมครับไม่ทัน จะต้องอัดเพิ่มนะเซิร์ฟใหม่ทันกิจใหม่ครับมันทันวันเดียวอ่ะอ๋อเซิร์ฟเวอร์ใหม่หกสี่แปดไม่ทันนะไม่ทันละ SSR บวกโกเคสึดีไหมครับนะมันก็ดีแหละแต่ว่าดาร์กชายดีกว่า หกสี่แปดยังทันพี่ดำไหมครับเหมือนทันวันเดียวนะ ราชาใต้ดิน SSR บวกดีไหมครับนะมีแค่ damage อะหลังๆมา damage มันก็สู้ UR ไม่ได้แล้ว เลือก support ก็ไม่ดี พี่ครับผมมีหินฟีนิกซ์กับดาร์กชายกับอัศวิน SSR บวกต้องปั้นตัวไหนครับนะสภาพเนี่ยย้อนไปดูคลิปก่อนหน้านี้ได้ไหม <coughs> ก่อนถามอ่ะ กิจบักคุซันมาตอนไหนครับมาวันที่แปดนะฮะของ ไอ ดี เรา ผมพร้อมทำโซนิก UR แต่ไม่มีอาวุธเขาบอกไก่ไม่มีตัว buff speed เซิร์ฟเก่าจะทำดีไหมครับเออรอตัวใหม่ๆอนาคตก็ได้แต่เลิศ มีตัวแล้วเหรอ อาวุธไม่จำเป็นก็ได้ครับเอาตัวธรรมดามา buff speed เฉยๆก็ได้ พี่ตัวดำห้าสิบเอ็ดใบทันด้วงไหมครับทันทัน ทันอยู่นะ King SSR บวกกับพี่ดำตัวไหนดีกว่าครับคอซอมบี้แมนโอ้โหพี่ดำอยู่แล้วเซิร์ฟในจะถึงร้อยวันไหมให้ล้านวันเลยนี่ หินพัฒนาฮีโร่หาได้จากไหนอีกบ้างพี่นั่นน่ะดิลองดูคลิปที่พี่แนะนำอ่ะเกรเกรกายคลิปพี่แนะนำเมื่ออาทิตย์ที่แล้วครับลองเปิดดู ยาวยันลูกศึกเลยไหม <laughs> ลูกลูกยังไม่ได้บวชเลยจะให้ศึกแล้ว ม่วงแปดสิบได้หินด้วงหินเด็กหินราชาโอ้โหดวงดีจัด ได้ดูพี่ดิหินกระบองกูจะหลุด ถ้ามีหินโกเคสึแล้วหินปีศาจ SSR บวกครบแล้วแต่ยังไม่มีโกเคสึมันจะทำ SSR บวกได้ป่ะครับไม่ได้นะต้องมีร่างแรก ผมดองอุปกรณ์อัพคอรอคอใหม่หรือว่ายัดให้คอเด็กไปเลยนะครับยัดพอสมควรอาจจะเอาแค่เลเวลสองเลเวลสามแค่นั้นพอ ระหว่างโกเคสึระดับ UR แล้วก็ซูเปอร์อันดรอยดาร์กชายมันควรปั้นตัวไหนดีครับดูได้เลย ดูได้เลย ผมจะทำด้วง UR แต่ทีมผมมีต่อสู้สามตัวตัวอื่นแทนไม่ได้ผมมีโก SSR บวกดาร์กชาย ผมควรแทนตัวอะไรดีครับแทนแทนโกก็ได้แทนโก กิวเกกิจเกวินอัพค่ายรบหนึ่งขั้นทำไงครับบอกไปในคลิปก่อนหน้านะครับมันไม่ได้ดูหรือไงวะ เออเนี่ย ไม่ได้ดูคลิปเหรอครับเพราะถ้าดูจะไม่มีคำถามนี้เออพี่ว่าพี่อธิบายละเอียดมากนะก่อนก่อนถามนะน้อง ก่อนถาม อยากโดนอาวุธสามดาวเข้าที่หน้าแม่งดูก่อนได้ไหม ทำคลิปมาไม่ดูน้อยใจวะหมดหน้าแม่ง อาวุธสามดาวเลย เวล support สี่สิบห้าจะได้ซูริวไหมครับแล้วก็อัศวินจักรกล SSR บวกเอาไงเห็นคนอื่นได้กันนะเดี๋ยวก็มีนะครับอนาคตเก็บหินก็ได้กันส่วน support เนี่ยต้องอัดเพิ่มนะแบบนี้ไม่ไม่น่าจะทันอัดเพิ่มนิดหน่อย ระดับผมคนแรกอยู่แล้วไหนโค้ดเหรอครับด้านบนเลยปักหมุดไปแล้วนะฮะเจ็ดวันเวลสี่สิบหกถือว่าแย่ไหมครับสำหรับสายฟรีก็ถือว่าเร็วนะสายฟรี อัศวินใครล้มก่อนแพ้ถูกต้อง เล่นมา สองสาม ปียังไม่เลิกบิดเลยครับนะอยู่เยอะๆ พี่ดำของผมไม่มีเลยอดมิเทดุ ระหว่างราชาทะเล SSR บวกกับอัศวินควรเลือกตัวไหนดีครับพี่ดำน่าจะได้ในทีมมีเกรวินถ้าเลือกได้เอาอัศวินนะ อืมเราไม่มีคอเราก็ใส่ได้หรือว่าถ้าเกิดเรามีอัศวิน UR เนี่ยมันก็บวก status ได้ พี่ครับผมจะทำพี่ดำกับโก SSR บวกโอเคไหมครับพอดีชอบเล่น เอช พี ออกมาเยอะจัดเออสายถึกทำได้อยู่ แล้วเมื่อไหร่ลูกพี่จะบวชครับเล่นยาวๆไม่บวชถ้าเสียเต้ไม่เติมให้พี่คิดว่าตอนนี้พี่จะเป็นยังไงครับก็อันดับประมาณห้าสิบมั้ง เลิกเล่นไปตอนหกหนึ่งสี่เวลแปดสิบสี่ควรกลับไปเล่นหรือว่าเล่นเซิร์ฟล่าสุดดีครับเล่นเซิร์ฟใหม่ๆดีกว่าไม่ควรกลับไปเซิร์ฟเวอร์เก่าแล้วเพราะว่าเป็นเกมที่เราเล่นทุกวันถ้าเราผิดไปวันหนึ่งเนี่ยจบแล้วสำหรับพี่อ่ะ กิกกี้เล่นยันลูกบวชงั้นเหรอไม่มีอยู่จริง ผมเปิดได้หินฟีนิกซ์แต่ไม่มีตัวนะพี่มีตัวครับเอาหินมาให้พี่ได้ไหม อันนี้โค้ดนะโค้ดหนึ่งในโค้ด ช่วงนี้ติดเรียนมาไม่ทันไลฟ์เลยวันนี้ก็ไลฟ์นะแต่น่าจะไลฟ์บ่ายๆอ่ะประมาณเที่ยงบ่ายโมงวันนี้เจอกันนะครับ แพนเกอร์ ผมได้ลูกแก้วแฟดกับอะตอมมากูทอ <laughs> ประสานยากด้วย มา SSR บวกกับดาร์กชายเอาตัวอะไรก่อนเลยครับพรุ่งนี้ได้แล้วนะดาร์กชายอยู่แล้วดูคลิปนี้แล้วจะรู้เลยดาร์กชายโหดขนาดไหน เวอร์หินหาโคตรยาก สอนวิธีหา rune ทองหน่อยครับคุณกีกี้หกหกหกนะไม่ไปหกหกอะ rune ทองคือไหนวะ พี่ยังไม่ได้เลยตอนนี้ยังไม่เปิดเลยอะ ผมอยู่หกสี่สี่ป้องกันเต็มตัวเลยครับพี่กี้นะเกลือเหมือนกันผมขี้เกียจเล่นจนไม่ทันทั้งบอมแล้วก็โซนิกอ่ะจบละบิดไปเซิร์ฟเวอร์ใหม่ได้เลย ผมเองครับรถด่วนไม่ได้เล่นมาสี่ปีดีที่พี่กี้ลงเซิร์ฟเดียวกันจะได้ศึกษาข้อมูลในคลิปขอบคุณมากนะครับยังต้องศึกษาอีกเหรอรถรถด่วนนี่ปั้นพลังโหดมากเลยนะตอนนี้พลังรถด่วนเนี่ยขับเคี่ยวสูสีกับพี่เลย ในเซิร์ฟหกสี่ศูนย์กว่าๆด้วง SSR บวกยังเล่นได้ดีไหมครับพอดีผมทำได้แล้วอ่าถ้าเซิร์ฟนั้นน่ะน่าจะเก่าไปแล้ว นะ UR น่าจะเต็มแล้ว ลองเติมพระคัมภีร์ อี เอ็กซ์ พี ขึ้นไวมากครับขั้นเทพเติมแล้วก็ถูกด้วยแนะนำเติมเกมเติมขั้นเทพน้องชาย ผมอัพเพชรซื้ออาวุธไปแล้วครับเหลือแค่ลูกแก้วน่าจะได้ประมาณวันจันทร์นะอ่ะขอให้ได้ตามเป้าหมายนะธินพัฒน์ กิวผมเซิร์ฟหกสี่เจ็ดวันแรกเกือบแพ้แต่แค่ห้าวิได้ที่หนึ่งเฉยกิวชื่ออะไรล่ะฮะ อืมหมั่นวานเลยพี่ขอไปจัดหน่อยได้ไหมอืม ในชิงชัยกิวหรือรูเหลืองนะน้อง ตอนนี้ใช้คอปู่มีสายต่อสู้ซีริวพี่ดำอนาคตจะเอาด้วงสองตัวนี้ต้องเอาอะไรออกครับเอาจริงนะพวกเราต้องต้องยอมรับนะว่าสักวันหนึ่งอ่ะเราต้องเอาดาร์กชาย เอส เอส อาร์ บวกออก ทุกคนรู้ตัวใช่ไหมที่ทำกันอยู่ตอนนี้นะเพราะว่าซุยริว support ด้วงอาชูร่าโหมดกาโร่แม่งสายต่อสู้หมดเลยยังไงสักวันข้างหน้าต้องเอาออกนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ตามนั้น <coughs> นะฮะพี่ดำน่าจะต้องไปอยู่ทีมสองสักวันหนึ่ง ทีมหลักผมมีด้วงกับดาร์กชายตัวต่อไปควรเอาราชาเทลึกหรืออัศวินดีครับราชาเทลึกไหมล่ะดูจากคลิปนี้แล้วตัดสินใจ พี่กี้สุดเหรอจะจัดกาโร่ part สองไหมครับว่าจะเอา part สองนะขอกาโร่เน้นๆเหนียงๆสักครั้งหนึ่งอ่ะ ผมสุ่มตั๋วม่วงไปเจ็ดสิบใบไม่มีทองเลย พี่ครับผมควรเอาอัศวินจักรกล SSR มาแทน เจ นอต SSR ไหมครับแทนได้นะถ้าเกิดมีตัวสนามพลังมันจะปาดแรงมาก ตัวตัวดำที่จะมา rerun ข้ามใครบ้างครับข้ามทุกตัวที่ return ล็อกหมาในตู้ตัวม่วงได้ลูกแก้วด้วงกับหินฮีโร่นะได้แก้วด้วงก็โอเคอยู่นะประสานก็เล่นมันหนึ่งตอนนี้ หกสี่เจ็ดตอนนี้จัด support ซูริว UR ทันไหมครับต้องต้องเติมอัดเพิ่ม ทำยังไงถึงจะเข้ากิจกรรมฝึกฝนลมพายุครับเวลหกสิบหกยังไม่มีเลยครับพี่ฮะ เซิร์ฟเวอร์เก่าหรือเปล่าถ้าเซิร์ฟเวอร์เก่าไม่มีนะครับเซิร์ฟเวอร์แรกที่มีคือหกสี่หก พี่เล่นในแอปไหนครับทำไมไม่ต้องดูโฆษณาเฮ้ยไม่ต้องดูโฆษณานะพี่เติมเงินกับขั้นเทพรู้เรื่อง คำถามสุดท้ายแม่งชงดีชิปชงเข้าสปอนเซอร์เลยเติมขั้นเทพ